อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะฮะปกติแล้วในรายการชอบแผ่นนี้นะไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยผมจะไม่พยายามไปแนะนำอัลบั้มในลักษณะที่เป็นรวมเพลงฮิตนะฮะเพราะว่าผมเชื่อในการฟังเพลงในแบบที่เป็นอัลบั้มแบบ original อัลบั้มมากกว่าเพราะว่ามันมีการจัดเรียงเพลงหรือแม้กระทั่งการแต่งเพลงในช่วงเวลาใกล้ๆกันเรามันได้สะท้อนความเป็นศิลปินคนนั้นๆณช่วงเวลาเดียวกันนะฮะ แต่สำหรับวันนี้ผมต้องแนะนำอัลบั้มรวมเพลงฮิตอีกแล้ว เพราะชุดนี้มันพิเศษจริงๆ The Best Hits of Palmy ผมชอบแผ่นนี้ครับ ขอบคุณ Mattaya Vision Center นะครับที่เป็นผู้สนับสนุนรายการชอบแผ่นนี้มาโดยตลอด แล้วก็ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันได้มีโอกาสแนะนำแผ่นเสียงดีๆให้คุณผู้ชมได้รับชมได้รับทราบกันนะครับมีปัญหาเรื่องสายตาโดยเฉพาะเมื่อคุณทั้งสายตาสั้นสายตายาวพร้อมกันไปที่ Mattaya Vision Center ไปทดลองให้เขาวัดสายตาแล้วตัดแว่นแบบ progressive ให้คุณ แล้วคุณจะรู้ว่ามันคือโลกใหม่เลยครับคือจริงๆต่อให้ไม่แนะนำเนี่ยชุดนี้ก็เป็นแผ่นเสียงที่ตอนนี้หายากแล้ว แล้วก็ที่เห็นอยู่ในตลาดเนี่ยการ resale เนี่ยราคาก็ขึ้นไปสูงแล้วนะครับแต่ว่าก็ทำไงได้ก็คือผมชอบจริงๆผมไม่แน่ใจเหมือนกันที่มันหายากที่มันหมดเร็วที่มันราคา resale เพิ่มขึ้นเนี่ยด้วยเหตุผลอะไร แต่ถ้าเหตุผลที่ผมชอบแผ่นนี้นะฮะเอาเอาในแง่เพลงมันก็เป็นอัลบั้มที่รวมเพลงของ Palmy ตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกจนถึงซิงเกิลล่าสุดแล้วก็ ทำออกมาเป็นสองแผ่นนะฮะสี่หน้าซึ่งก็ทำให้บรรจุเพลงได้มากมายปก packaging ก็ก็สวยงามนะฮะ ถูกต้องทุกอย่างนะฮะ ภาพสวย นะฮะจัดเรียงอะไรทุกอย่าง ถูกต้องไปหมดนะครับตัวแผ่นก็ทำออกมาเป็น สีชมพู นะเข้ากับตัวหน้าปกที่ Palmy อยู่ในชุดสีชมพูเป็นรูปหัวใจนะฮะเพลงที่รวมไว้ก็ มีตั้งแต่อยากร้องดังๆอยู่ต่อได้หรือเปล่าแปดโมงเช้าวันอังคารทบทวนพูดไม่เต็มปากคิดมากอยากหยุดเวลา ความทรงจำสีจางจนมาถึงซ่อนกลิ่นคิดถึง Ribbon Love Color Black นะคือครบถ้วนอีกอย่างนึงคือคุณภาพเสียงดีนะครับ Remastering มาดี การรวบรวมเพลงจากทุกยุคของ Palmy นะฮะตลอดหลายปีที่ผ่านมาแล้วก็เอามารวมไว้ในอัลบั้มเดียวกันผมถือว่า remastering ออกมาดีเลยนะครับฟังได้ต่อเนื่องกลมกลืนไม่รู้สึกสะดุดนะครับก็น่าจะหมดแล้ว <laughs> เหลืออยู่ข้อเดียวสำหรับผมนะฮะความจริงเหตุผลที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมไม่ต้องพูดเลยก็ได้มันมีแค่เหตุผลอยู่ข้อเดียวที่ผมซื้อเลยทันทีเหตุผลที่ว่านั้นมันคือมันอยู่ที่ แอล พี สอง Side D นะฮะความจริงมันก็คือเขาเรียง side เนี่ย แอล พี หนึ่ง Side A แอล พี หนึ่ง Side B แล้วก็มา แอล พี สอง Side C แอล พี สอง Side D แอล พี สอง Side D มันพิเศษยังไงฮะใน แอล พี สอง Side D เนี่ยเพลงที่บรรจุอยู่คือเพลง ซ่อนกลิ่น ดวงใจ คิดถึง ขวัญเอ่ยขวัญมา แม่เกี่ยว แล้วก็ Ribbon Love Color Black หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพลงนี้คือ หก ซิงเกิลล่าสุดของ Palmy ที่ยังไม่ได้ถูกรวบรวมเป็นอัลบั้ม นะฮะเพราะว่าในช่วงประมาณ สองสาม ปีหลังเนี่ย Palmy เขาก็ทยอยออกซิงเกิลมาเรื่อยๆ แต่เราจะเห็นได้ว่ามันมีความเกี่ยวโยงกันหมด มันคืองานเพลงของ Palmy ยุคนี้จะเป็นยุคที่ผสมกลิ่นอายความเป็นไทยเข้าไปชัดเจนมาก ทั้งในแง่ของเมโลดี้ทั้งในแง่ของคำที่ใช้ ทั้งในแง่ของการเรียบเรียงดนตรี การใส่ซุ้มเสียง sound ดนตรีบางอย่างเข้าไป จริง ๆ แล้วมันจะว่าไปเนี่ยมันก็คืออัลบั้มชุดล่าสุดของ Palmy แหละ เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ถูกรวมเป็นอัลบั้มแค่ทยอยออกมาทีละซิงเกิล คือ Palmy เขาตั้งใจอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่รู้ ผมรู้เพียงแค่ว่าผมฟังทั้ง หก ซิงเกิลนี้ต่อเนื่องกันแล้วผมรู้สึกว่าอ๋อมันก็คืออัลบั้มชุดใหม่ของ Palmy แต่แค่ใช้เวลาทำนานมาก แล้วก็ทยอยให้เราฟังทีละซิงเกิล แล้วมันพิเศษยังไง มันพิเศษเพราะว่านี่มันเป็นครั้งแรกที่ หก เพลงนี้ ถูกบรรจุไว้ในแผ่นเสียงครับ จริงๆก่อนหน้านี้มันมีซิงเกิลออกมา แต่ว่าทั้ง หก เพลงบรรจุไว้ในแผ่นเสียงพร้อมๆกันเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรก มันเลยเท่ากับว่าตอนที่ผมซื้ออัลบั้มชุดนี้เนี่ยมุมหนึ่งก็โอเคผมชอบเพลง Palmy อยู่แล้ว แต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเพราะผมอยากจะได้อัลบั้มรวมฮิตของ Palmy อะผมซื้อเพราะผมอยากมีแผ่นเสียง หก ซิงเกิลล่าสุดของ Palmy และอัลบั้มชุดนี้เท่านั้นที่ให้ผมได้ และถ้าเอาแบบให้ละเอียดลงไปกว่านั้นอีก ผมอยากฟังเพลงคิดถึง แล้วก็ Ribbon Love Color Black เนี่ยนะฮะโบรักสีดำเนี่ยในแบบแผ่นเสียงเพราะผมชอบ สอง เพลงนี้ของ Palmy มาก และถ้าเอาให้แคบลงไปอีกเนี่ยนะครับ ผมอยากฟังเพลง Ribbon Love Color Black ของ Palmy ในแบบของแผ่นเสียงผมว่าเพลงนี้เนี่ยมันเจ๋งมากครับ เพลงนี้นี่คือ Palmy แต่งกับสิงโตนำโชค แล้วก็มีคุณบิลลี่ จาก Tilly Birds มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ ผมยังรู้สึกเสียใจอยู่จนถึงทุกวันนี้ว่าเพลงนี้มันควรจะดังกว่านี้ คือมันมันไม่ใช่ไม่ดังนะ แต่ว่ามันควรจะดังได้มากกว่านี้ เพราะว่าผมชอบมากเป็นหนึ่งในเพลงของ Palmy ที่ผมชอบที่สุด ผมชอบทั้งเนื้อหา ผมชอบทั้งการเรียบเรียงเสียงประสาน แล้วผมชอบ sound ของเพลงนี้มาก และ sound ของเพลงนี้เนี่ยเมื่อฟังด้วยแผ่นเสียงเนี่ยมันถูกต้องที่สุด ดังนั้นที่ผมพูดมายืดยาวทั้งหมดเนี่ยเพื่อเพียงจะบอกว่าซื้ออัลบั้มชุดนี้เพื่อฟัง Ribbon Love Color Black เพลงเดียวอะก็คุ้มแล้วครับสำหรับผม ขอบคุณ Mattaya Vision Center นะครับที่เป็นผู้สนับสนุนรายการชอบแผ่นนี้มาโดยตลอด แล้วก็ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันได้มีโอกาสแนะนำแผ่นเสียงดีๆให้คุณผู้ชมได้รับชมได้รับทราบกันนะครับ มีปัญหาเรื่องสายตาโดยเฉพาะเมื่อคุณทั้งสายตาสั้นสายตายาวพร้อมกันไปที่ Mattaya Vision Center ไปทดลองให้เขาวัดสายตาแล้วตัดแว่นแบบ progressive ให้คุณ แล้วคุณจะรู้ว่ามันคือโลกใหม่นะครับ นี่คืออัลบั้มรวมเพลงของ Palmy ที่ต่อให้ทั้งอัลบั้มมีเพลงแค่เพลงเดียว คือ Living Love Color Black ผมก็ซื้อแล้วครับ เพราะผมชอบแผ่นนี้ครับ